อันนี้ก็เป็น quest รองนะคะ ที่ฮอกมีดเหมือนเดิมนะคะ ชื่อ quest ว่า เววินิตเวโนมิต เลเวนนะคะ การแก้แค้นที่เป็นพิษ Pink West Mint <laughs> จริงๆอ่ะแค่เราเอาเมาส์ไปชี้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบอกนะคะว่ามันคือ quest อะไรอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนอัน quest เนี้ยค่ะ มันก็จะได้ทอง ได้ชุด ได้ skin ชุดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ quest นี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็คือไปหาชายที่พึมพำอยู่หลังร้านไม้กวาดสามอันนั่นเอง <laughs> อยู่ตรงไหนวะ อ่า นี่นี่นี่เห็นแต่จุดดำๆแล้วนะคะ นี่เขายืนอยู่ตรงนี้นี่เอง
I'll fix him. That charm grinder.
ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดูนะคะ
Sir, is everything all right?
How kind of you to ask.
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม คะ
The name's Ackley Barnes. And no, it is not.
คุณใจดีแค่ไหนที่จะถาม ฉันชื่อ
I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley.
แอร์ครีบาว ฉันกำลังวางแผนแก้แค้นอดีตหุ้นส่วน ธุรกิจของฉัน
He cut me out of our herbology supply business just as we were getting started.
จอมวายร้าย
Hm. Said I was too volatile to work with.
เขาตัดฉันออกจาก ธุรกิจจัดหาสมุนไพรศาสตร์ของ เราในขณะที่เรากำลังเริ่มต้น
I'll show him volatile.
บอกว่าฉันผันผวนเกินที่จะร่วมงานด้วย ฉันจะแสดงให้เห็นถึงการแสดงให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลง อ่า มันน่าผิดหวังสำหรับคุณเนาะ แล้วก็อันล่างก็คือ ฉันเข้าใจว่าทำไม อ่ะ รู้ได้ไงวะ
That must have been frustrating for you.
Yes, yes it was. Terribly. I'm simply passionate about my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacula he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. Hmm. How would you feel about committing some grand plant larceny?
ขโมยพืชเหรอ ให้เราไปขโมยพืชเหรอ อันแรกจะทำค่ะ ฉัน อันที่สองฉันไม่สบายใจกับเรื่องนี้ อันที่สาม อ๋อ อันที่สามก็คือถามเพิ่มเติมว่าธุรกิจของคุณเกี่ยวกับ offer คือหรืออะไร ทำไมหนวดพิษ หนวดพิษนี้ หนวดถึงมีพิษ อะไรอีกในห้องใต้ดิน อ่ะ โอเค ฉันจะทำแหละค่ะ
I'll get the venomous tentacula for you.
Marvelous.
ฉันจะเอาหนวดพิษมา ให้คุณ
I know a fellow seeker of justice when I see one.
เยี่ยม ยอด ฉันรู้สึก เพื่อนแสวงหาความยุติธรรมเพื่อฉันเห็นคน
Take as many herbology supplies as you like while you're in his cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacula.
คุณสามารถหยิบเสบียงสมุนไพรได้มากที่คุณเท่าต้องการ
Remember, I just need that venomous tentacula.
ในห้องใต้ดินของเขา สิ่งที่ฉันต้องการก็คือให้คุณนำหนวดพิษมาให้ฉันนั่นเองนะคะ
Seems I need to find Mister Lawley's cellar.
ไป ค่ะ เราก็ไปหาหนวดพิษนั่นเองค่ะ ไป อยู่ไหนหนวดพิษ อ่า ห้องใต้ดินตรง นี้นี่เอง
This must be it.
เข้าไปเลย
This must be the cellar. Now, to find that venomous tentacula.
นี้ต้องเป็นห้องใต้ดินที่ไว้สำหรับค้นหาหนวดพิษแน่ๆเลย เหมือนห้องนี้เราเคยมาแล้วนะ ถ้าจำผิดอะ ใครอะ เราควรซ่อน ตัวจากเขาไหม
Better not let Mister Lawley see me. Alohomora.
อ่ะ ไม่ทันละ เห็นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ต้องสู้ละ เอ้า ก็คือระหว่างที่ไขกุญแจอยู่นั้นดิฉันก็ตายนั่นเอง
Better not let Mister Lawley see me.
อย่าให้เขาเห็นเรานะคะ ก็เบี่ยงเบนความสนใจเช่นกัน เช่นเดิม ไปเร็ว
Alohomora.
โอ้โห แล้วห้องก็ล็อกด้วยนะ รีบเข้าไปเลยค่ะ
Where is that venomous tentacula?
อ่า ที่นี่เราเคยเข้ามาละจริงๆด้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ๋อ อันนี้แมงมุมไม่เป็นไร
เราต้องสู้กับแมงมุมเนี่ย
Revelio.
นี่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ต้นไม้นี่เก็บได้เลยนะคะ เก็บไป นี่ อันนี้เปล่า ไม่ใช่
Now that I have the venomous tentacula, I should return to Mister Barnes.
อ่ะ ได้แล้วนะคะ ก็คือต้นใหญ่ๆเมื่อสักครู่นี้เอง หนวดพิษ
Bombarda! Confringo! Revelio!
โอเค เราก็ return กลับไปเลย ระหว่าง return ก็เก็บของเศษเล็กเศษน้อยไปก่อน
<sighs>
ก็น่าจะเหมือนเดิมอะเนาะ ไม่ต้องให้เขาเห็น ระวังอย่าให้เขาเห็น โอ้โห อยู่ตรงนี้เลย อ๋อ อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน ไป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  แล้วฉันจะเดินวนทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเห็นแล้ว จะเห็นแล้ว ไปวิ่งวิ่ง อ่ะ เลยทางออกอีก แสดงว่าคนคนนี้คือเป็นเพื่อนธุรกิจกับ กับ กับตาลุงคนเมื่อสักครู่นั่นเอง ลุงมาแล้ว ค่ะ
Any luck retrieving a certain friend of mine from a former friend of mine?
Hello, Mister Barnes. I have that venomous tentacula.
Ha!
คุณบาวฉันเป็น หมวด พิษแล้วนะ
Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. Let's see who's volatile now.
ฉันอยากเห็นหน้ารอรี่เมื่อรู้ว่าสมบัติล้ำค่า หายไปจริงๆ
Well done. I'll take it off your hands now.
ทำได้ดีมาก ฉันจะเอามันออกจากมือคุณ ฉันมีความสุขที่ได้กำจัดมัน ฉันต้องการที่จะรับเงิน <laughs> อ่ะ เราช่วยแบบไม่หวังสิ่ง ตอบแทน
Of course. Glad to hand it over, frankly.
เพราะว่ายังไงก็ได้อยู่แล้ว
I shall make an ocean of galleons, and Lawley's business will be sunk. <laughs> Here's a little something for your next trip to Zonko's.
นี่ เล็กๆน้อยๆ
Oh, to see the look on Lawley's face the next time he wanders down to his cellar.
สำหรับการเดินทางของคุณนะ โอ้ เพื่อดูสีหน้าของในในครั้งต่อไปเขาจะเดินลงไปห้องใต้ดินของเขา คืออยากเห็นหน้าเพื่อนในขนาดนั้น ได้มาสามร้อยกับชุดใหม่ดูซิเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันค่ะ อันนี้เก็บของได้เมื่อกี้ อันนี้ไม่ใช่นะ ก็ต้องเข้า นี่ คอลเลกชัน ดูตรงนี้ก็ได้ เออ ทำไมเราไม่ดูตรงนี้ล่ะเมื่อกี้ ไหน อยู่ไหน quest นะคะ อ๋อ ได้ถุงมือนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่คือเราได้ถุงมือมา อืม ไม่ได้ใช้ โอเคค่ะ ก็ อยากชวนเพื่อนๆมาทำ quest ลองกันนะคะ ทำตามกันได้เลยค่ะ